คุณจะเชื่อไหมว่าผู้หญิงตัวเล็กๆที่ยากจนที่สุดในหมู่บ้าน กลับกลายเป็นฮีโร่ที่ช่วยชีวิตเศรษฐีผู้ถูกลักพาตัว รอยแผลบนใบหน้าของเขา มีความลับอะไรที่เปลี่ยนชีวิตเธอตลอดกาล คืนนี้ เรื่องราวความกลัวความหวาดระแวงและความกล้าหาญจะพาคุณไปสู่เหตุการณ์ที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน คุณพร้อมหรือยังที่จะตามเธอไปในทุกก้าวของความลับและความตึงเครียดนี้ ทุกการตัดสินใจ ทุกความกลัว อาจทำให้โลกของเธอและเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล ติดตามจนจบแล้วคุณจะรู้ว่าเพียงความกล้าหาญครั้งเดียว สามารถพลิกชีวิตคนทั้งสองไปตลอดกาลได้อย่างไร ในค่ำคืนที่มืดมิดเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ทำให้เกิดเสียงครืดคราดแปลกประหลาด เด็กหญิงยากจนยืนอยู่บนทางเดินเล็กๆในซอยมืดมือเล็กๆของเธอสั่นด้วยความหนาวและความกลัว เธอเห็นแสงไฟเล็กๆกระพริบอยู่ในบ้านร้างข้างทาง เสียงครวญครางและเสียงคนโหยหวนดังก้องออกมาจากประตูไม้เก่า หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะทะลุอกเมื่อเห็นชายคนหนึ่งถูกมัดไว้กับเก้าอี้ ใบหน้าของเขาซีดจางและเต็มไปด้วยรอยบาดแผลลึก เด็กหญิงสะดุ้งเมื่อได้กลิ่นเลือดและความชื้นของห้องร้าง เธอรู้ทันทีว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ แม้มือของเธอสั่นแต่เธอก้าวเข้าไปใกล้ สายตาของเขาสะท้อนความสิ้นหวังและความเจ็บปวด เด็กหญิงเกื้อมือไปปลดเชือกที่มัดตัวเขาอย่างระมัดระวัง จู่ๆเสียงประตูดังปังทำให้เธอตกใจสุดขีด ร่างเงาของคนร้ายโผล่ออกมาจากเงามืด เด็กหญิงล้มลงกับพื้นใจเธอแทบหยุดเต้น แต่เธอต้องรอยแผลเป็นลึกบนใบหน้าของชายที่เธอกำลังช่วย รอยนั้นทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตเขามีความหมายมากกว่าที่เธอคิด เธอรวบรวมความกล้าและดันชายคนนั้นลุกขึ้น ทุกก้าวที่เธอก้าวผ่านห้องมืดนั้นเสียงหัวใจดังก้องในหัว กลิ่นเหม็นอับและความมืดทำให้เธอแทบมองไม่เห็นทาง จนกระทั่งเธอเห็นแสงไฟจางๆจากหน้าต่างด้านนอก เด็กหญิงกระชับมือชายคนนั้นแล้ววิ่งด้วยความเร็วที่สุดขีด เสียงฝีเท้าไล่ตามมาอย่างต่อเนื่อง สายลมเย็นตีหน้าทำให้เธอรู้สึกเจ็บแสบ แต่รอยแผลเป็นบนใบหน้าชายคนนั้นสะท้อนแสงไฟอย่างชัดเจน มันเหมือนเรียกให้เธอก้าวต่อไปไม่หยุดไม่ถอย เมื่อถึงถนนใหญ่เธอหอบหายใจหนักใจยังเต้นแรง ชายคนนั้นมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณและความประหลาดใจ เด็กหญิงไม่อาจละสายตาไปจากรอยแผลนั้น เพราะมันทำให้เธอรู้ว่าการตัดสินใจของเธอเปลี่ยนชีวิตทั้งสองไปตลอดกาล เธอไม่เคยคิดว่าจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงแบบนี้ เสียงลมหายใจของพวกเขาผสมกับเสียงฝนที่เริ่มตกลงมาเบาๆ บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่แน่นอน แต่มีบางสิ่งที่เปลี่ยนไปภายในใจเด็กหญิง รอยแผลนั้นทำให้เธอเข้าใจว่าแม้ในความมืดมิดก็ยังมีความหวัง เธอช่วยชีวิตชายคนนั้นได้สำเร็จ แต่สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นทำให้เธอไม่สามารถลืมเหตุการณ์คืนนี้ได้ ทุกครั้งที่เธอเห็นรอยแผลบนใบหน้าเขายังคงสะท้อนความกล้าหาญและความเจ็บปวด ชีวิตของเด็กหญิงถูกพลิกกลับอย่างไม่คาดคิด ทุกความกลัวและความเจ็บปวดที่เธอประสบกลายเป็นพลัง เธอรู้ว่าต่อจากนี้โลกของเธอไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงฝนตกหนักขึ้นและท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนสะท้อนใจเธอ เด็กหญิงยืนอยู่กลางถนนมองชายคนนั้นอย่างลึกซึ้ง รอยแผลบนใบหน้าเขาไม่เพียงแต่เป็นบาดแผลแต่เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้และความอยู่รอด ความเย็นของลมและความเปียกของฝนทำให้เธอรู้สึกถึงความจริงของชีวิต ทุกความหวาดกลัวทุกเสียงที่ทำให้เธอตกใจทุกก้าวที่เธอวิ่งผ่านถูกจดจำอย่างชัดเจน ชีวิตของเธอถูกฉีกออกจากความยากจนและความมืดมิดสู่ความไม่แน่นอนและความหวัง รอยแผลนั้นจะเป็นเครื่องเตือนใจเธอตลอดไป ว่าความกล้าหาญแม้เล็กน้อยสามารถเปลี่ยนชะตากรรมของใครบางคนได้ และชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากเหตุการณ์คืนนั้นเด็กหญิงรู้สึกถึงความหนักแน่นในใจของตัวเอง ทุกครั้งที่เธอหลับตาเงามืดและเสียงฝีเท้าที่ไล่ตามยังคงวงเวียนอยู่ในความทรงจำ รอยแผลบนใบหน้าของชายคนนั้นกลับกลายเป็นภาพที่ไม่อาจลืม ความรู้สึกแปลกประหลาดทั้งหวาดกลัวและภูมิใจผสมกันอย่างซับซ้อน วันรุ่งขึ้นเธอกลับไปที่บ้านเล็กๆของตัวเอง บ้านที่มีกำแพงไม้ผุพังและกลิ่นความชื้นของความยากจน แต่ตอนนี้ทุกมุมมองดูแตกต่างไปจากเดิม เสียงนกร้องและแสงแดดอ่อนๆทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตยังมีอะไรให้ต่อสู้ ทันใดนั้นมือเล็กๆของเธอจับของบางอย่างในกระเป๋า มันคือชิ้นส่วนที่เธอเก็บไว้จากคืนนั้น เศษผ้าเปื้อนเลือดและเศษเชือกที่เคยมัดชายคนนั้น ทุกสิ่งทำให้ความทรงจำกลับมาอย่างชัดเจน เด็กหญิงนั่งลงริมหน้าต่างหายใจเข้าลึกๆ เธอจำได้ถึงความรู้สึกของความสิ้นหวังความกลัวและความตั้งใจ รอยแผลบนใบหน้าชายคนนั้นยังคงสะท้อนความเจ็บปวดและความอดทน ทุกครั้งที่คิดถึงเธอรู้สึกถึงแรงกระตุ้นบางอย่าง แรงกระตุ้นที่ทำให้เธอไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต ในเวลาต่อมาชายคนนั้นปรากฏตัวอีกครั้งในชีวิตเธอ เขาเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มที่ไม่เต็มใจแต่เปี่ยมไปด้วยความขอบคุณ เด็กหญิงรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาพูดถึงเหตุการณ์คืนนั้นด้วยเสียงที่สั่นเล็กน้อย เล่าเรื่องราวการลักพาตัวและความเจ็บปวดที่เธอไม่เคยเห็น รอยแผลของเขาไม่ได้เป็นเพียงแผลภายนอก แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนการเอาตัวรอด และความเปราะบางของชีวิต เด็กหญิงฟังอย่างตั้งใจใจเธอเต้นแรงเหมือนคืนนั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความตระหนักรู้ เธอเข้าใจแล้วว่าชีวิตไม่ใช่เพียงแค่การเอาตัวรอด แต่เป็นการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดและความยากลำบากอย่างกล้าหาญ ชายคนนั้นมองเธอด้วยสายตาที่ซับซ้อน ทั้งขอบคุณทั้งสงสารและบางครั้งก็มีความผิดหวังในตัวเอง เด็กหญิงเริ่มเห็นภาพชีวิตของเขาอย่างชัดเจน รอยแผลบนใบหน้าไม่เพียงแต่เป็นเครื่องหมายของอดีต แต่เป็นประตูสู่อนาคตที่เธอและเขาจะต้องเผชิญร่วมกัน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เด็กหญิงตระหนักว่าความกล้าหาญไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ แต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ในใจเธอเริ่มเกิดความฝันใหม่ ฝันที่จะช่วยเหลือคนอื่นฝันที่จะทำให้ความทุกข์ของผู้คนลดลง และเหนือสิ่งอื่นใดเธออยากให้รอยแผลไม่ใช่แค่ความเจ็บปวด แต่เป็นบทเรียนแห่งชีวิตที่สามารถสร้างความหวัง เมื่อเวลาผ่านไปเด็กหญิงเริ่มทำงานช่วยเหลือผู้คนในชุมชน เธอเล่าเรื่องราวของคืนนั้นให้คนฟังด้วยเสียงสั่นเล็กๆ แต่ทุกคนสามารถสัมผัสได้ถึงความกล้าหาญและความตั้งใจของเธอ รอยแผลบนใบหน้าของชายคนนั้นยังคงเป็นแรงบันดาลใจ เป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้ชีวิตเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่การกระทำหนึ่งครั้งสามารถเปลี่ยนชะตากรรมของใครบางคนได้ เด็กหญิงเริ่มเข้าใจว่าความยากจนไม่ใช่อุปสรรค และรอยแผลไม่ใช่ความอับอาย แต่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความสามารถในการฟื้นตัว ทุกครั้งที่เธอมองกลับไปยังเหตุการณ์คืนนั้น หัวใจเธอยังคงเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ว่าไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใดเธอก็สามารถยืนหยัดและเปลี่ยนแปลงโลกได้ จากเด็กหญิงยากจนที่สั่นกลัว เธอได้กลายเป็นผู้หญิงที่มีพลังใจและความเข้มแข็งเหนือกว่าที่เคยคิด ทุกรอยแผลทุกความเจ็บปวดทุกความกลัว ได้รวมตัวกันกลายเป็นพลังแห่งชีวิตที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ และเธอรู้ว่าชีวิตของเธอและชายคนนั้นจะเชื่อมโยงกันตลอดไป ในทุกความยากลำบากทุกรอยแผลทุกน้ำตา มีเรื่องราวของความกล้าหาญและความหวังที่รอให้เล่าต่อไป วาวอของความกล้าหาญและความหวังที่รอให้เล่าต่อไป เด็กหญิงเริ่มตระหนักว่าทุกความเจ็บปวดสามารถกลายเป็นบทเรียนชีวิต รอยแผลบนใบหน้าชายคนนั้นยังคงเตือนใจเธอทุกวัน เธอเริ่มวางแผนชีวิตใหม่วางเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก ทุกเช้าที่เธอตื่นขึ้นเสียงนกร้องและแสงแดดทำให้หัวใจเธอเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ เธอเริ่มเดินทางไปยังชุมชนต่างๆ เพื่อช่วยเหลือผู้คนด้วยความตั้งใจเต็มเปี่ยม เด็กหญิงเรียนรู้ว่าความกลัวสามารถเอาชนะได้ด้วยการกระทำ เธอช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วยคนที่ไร้บ้านและคนที่หลงทาง ทุกครั้งที่ช่วยเหลือเธอเห็นแววตาของความหวังในสายตาผู้คน รอยแผลบนใบหน้าของชายคนนั้นยังคงปรากฏในใจเธอ เป็นเครื่องเตือนใจว่าการกระทำแม้เล็กน้อยก็สามารถเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้ แต่ไม่ใช่เพียงแค่เขาที่ชีวิตเปลี่ยนไป ชีวิตของเด็กหญิงเองก็เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดคิด เธอเริ่มได้รับความเคารพจากคนในชุมชน ผู้คนเริ่มหันมาสนับสนุนและเชื่อใจเธอ เด็กหญิงรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นคงภายในใจ รอยแผลไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เธอกลัวอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ทุกค่ำคืนเธอนั่งคิดถึงเหตุการณ์ในอดีต หัวใจเธอเต็มไปด้วยความหวังและความตั้งใจ เด็กหญิงเข้าใจว่าชีวิตคือการต่อสู้และการเอาชนะความยากลำบาก และทุกครั้งที่มีความกลัวเกิดขึ้นเธอจะนึกถึงรอยแผลนั้น นึกถึงค่ำคืนที่เธอก้าวผ่านความกลัวเพื่อช่วยชีวิตคนอื่น ทุกความเจ็บปวดและทุกความทุกข์ที่เคยเกิดขึ้น ตอนนี้กลายเป็นพลังที่จะผลักดันให้เธอเดินหน้า เด็กหญิงเริ่มเขียนบันทึกเรื่องราวชีวิตของเธอ เล่าถึงความยากจนความกลัวและความกล้าหาญที่เธอค้นพบ ทุกบทความเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและความจริงใจ ผู้คนที่อ่านรู้สึกถึงความหวังและพลังแห่งชีวิต รอยแผลบนใบหน้าชายคนนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญ และเด็กหญิงรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกความทุกข์ทุกน้ำตาทุกความกลัว กลายเป็นบทเรียนและแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันจาง เด็กหญิงยังคงก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แม้ในวันที่มืดมิดที่สุดเธอยังคงเชื่อว่าความหวังสามารถชนะความกลัวได้ และเธอรู้ว่าชีวิตของเธอและชายคนนั้นจะถูกผูกพันกันด้วยความกล้าหาญและความหวังตลอดไป ทุกความยากลำบากทุกรอยแผลทุกน้ำตา กลายเป็นเรื่องราวที่ส่องแสงนำทางชีวิตของเธอ และสอนให้เธอรู้ว่าการตัดสินใจหนึ่งครั้งสามารถเปลี่ยนโลกของใครบางคนได้ เด็กหญิงรู้แล้วว่าความกล้าและความเมตตาคือพลังที่แท้จริงของชีวิต ทุกสิ่งที่เธอทำทุกการกระทำเล็กๆ สามารถทำให้ชีวิตของผู้คนเปลี่ยนไปตลอดกาล และรอยแผลบนใบหน้าเขาจะเป็นเครื่องเตือนใจเธอตลอดไป ว่าแม้ความมืดมิดที่สุดก็สามารถนำไปสู่แสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ได้ วาวอของความกล้าหาญและความหวังที่รอให้เล่าต่อไป วันเวลาผ่านไปเด็กหญิงเริ่มเข้าใจความหมายของคำว่าชีวิตอย่างแท้จริง ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาเธอจะนึกถึงรอยแผลนั้นและแรงบันดาลใจที่มันมอบให้ เธอเริ่มเรียนรู้วิธีช่วยเหลือคนรอบตัวด้วยความรู้สึกเข้าใจและเอื้ออาทร เธอเข้าไปช่วยเด็กๆที่ขาดโอกาสเข้าไปอยู่กับผู้สูงอายุที่โดดเดี่ยว ทุกการกระทำทำให้หัวใจของเธอแข็งแรงขึ้น และทุกครั้งที่เธอมองรอยแผลบนใบหน้าชายคนนั้น เธอจำได้ว่าชีวิตไม่ได้ง่ายแต่การกระทำเล็กๆสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาล บางคืนเธอนั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมองน้ำไหลและนึกถึงความมืดของคืนนั้น เสียงน้ำพัดและเสียงลมทำให้ความทรงจำกลับมาชัดเจน เธอจำความกลัวที่เคยมีและรู้สึกถึงพลังที่เกิดจากความกล้าหาญ รอยแผลบนใบหน้าเขาเป็นเหมือนประตูที่เปิดให้เธอเห็นโลกอีกด้านหนึ่ง เด็กหญิงเริ่มเล่าเรื่องราวของเธอให้เพื่อนบ้านฟัง เธอเล่าถึงความหวาดกลัวการต่อสู้และชัยชนะที่เธอค้นพบ ทุกคนฟังด้วยความสนใจและบางครั้งน้ำตาก็คลอเบ้า รอยแผลนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนความเข้มแข็งและความหวัง เด็กหญิงเริ่มได้รับการยอมรับในชุมชน ผู้คนเริ่มพึ่งพาเธอและขอคำปรึกษา เธอพบว่าชีวิตของเธอไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย รอยแผลไม่ใช่เพียงเครื่องหมายของความเจ็บปวด แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่สอนให้เธอเติบโตและไม่ยอมแพ้ ความยากจนที่เคยทำให้เธอรู้สึกด้อยค่า กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้เธอต้องต่อสู้และสร้างความแตกต่าง เด็กหญิงยังคงทำงานอย่างหนักช่วยเหลือผู้คนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ทุกการกระทำทำให้เธอรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริง รอยแผลบนใบหน้าเขายังคงเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าความกล้าหาญแม้เพียงเล็กน้อยสามารถเปลี่ยนชะตากรรมของใครบางคนได้ เธอเริ่มฝันถึงอนาคตที่ใหญ่ขึ้น ฝันที่จะสร้างโรงเรียนฝันที่จะสร้างสถานที่ปลอดภัยให้กับเด็กๆ และฝันที่จะสร้างโลกที่เต็มไปด้วยความหวัง ทุกครั้งที่เธอเผชิญความยากลำบาก เธอนึกถึงคืนนั้นและรอยแผลบนใบหน้าชายคนนั้น มันทำให้เธอกล้าที่จะก้าวต่อไปแม้ในวันที่มืดมนที่สุด เด็กหญิงรู้ว่าชีวิตของเธอและชายคนนั้นเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ทุกความเจ็บปวดทุกความกลัวทุกความทุกข์ได้กลายเป็นแรงผลักดันให้เธอไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เธอเรียนรู้ว่าความเมตตาความกล้าหาญและความหวัง คือสิ่งที่จะช่วยให้มนุษย์สามารถเอาชนะความยากลำบากได้ ทุกก้าวของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ และทุกการกระทำของเธอสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบตัว เด็กหญิงไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิตตัวเอง แต่เธอกำลังเปลี่ยนชะตากรรมของหลายชีวิตให้ดีขึ้น และรอยแผลบนใบหน้าชายคนนั้นยังคงเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าความกล้าหาญความเมตตาและการลงมือทำสามารถสร้างปาฏิหาริย์ที่เปลี่ยนชีวิตได้ตลอดกาล วันเวลาผ่านไปเด็กหญิงเติบโตขึ้นเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและมีเมตตา เธอยังคงทำงานช่วยเหลือชุมชนอย่างต่อเนื่อง ชายคนนั้นกลายเป็นเพื่อนสนิทและที่ปรึกษาเป็นแรงสนับสนุนในทุกก้าวชีวิตของเธอ รอยแผลบนใบหน้าของเขายังคงเป็นเครื่องเตือนใจ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ความเจ็บปวดอีกต่อไป มันเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะความกล้าหาญและความหวังที่เธอและเขาได้สร้างร่วมกัน ชุมชนรอบตัวพากันเคารพและชื่นชมเธอ เด็กหญิงที่เคยอ่อนแอและยากจน ได้กลายเป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น ในทุกค่ำคืนเธอนั่งมองดาวบนฟ้า หัวใจเธอเต็มไปด้วยความสงบและความสุข เธอรู้แล้วว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่การมีความกล้าหาญการช่วยเหลือผู้อื่นและการไม่ยอมแพ้ สามารถทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นได้ รอยแผลบนใบหน้าชายคนนั้นสอนให้เธอเข้าใจชีวิตในทุกมิติ ความเจ็บปวดกลายเป็นความเข้มแข็ง ความกลัวกลายเป็นแรงผลักดัน และความยากจนกลายเป็นบทเรียนของความอดทนและความพยายาม เด็กหญิงยิ้มอย่างสงบเธอรู้ว่าทุกเรื่องราวที่ผ่านมา ทุกน้ำตาทุกความหวาดกลัวทุกการต่อสู้ ล้วนรวมกันสร้างเธอเป็นคนที่เธอเป็นในวันนี้ และแม้วันหนึ่งชีวิตอาจเต็มไปด้วยความท้าทายใหม่ เธอจะยังคงยืนหยัด ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังความเมตตาและความกล้าหาญ รอยแผลบนใบหน้าเขาและความทรงจำคืนนั้น จะเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตเธอตลอดไป เด็กหญิงยากจนผู้กลายเป็นผู้หญิงผู้ยิ่งใหญ่ ได้เรียนรู้ว่าชีวิตคือการให้ และการให้คือสิ่งที่จะทำให้หัวใจอิ่มเอมและโลกสดใส